อ่า วันนี้เราจะไปไหนกันลูก
ไปโคกหนองนา
อ่า ไปดูว่าพระพุทธรูปจะมาจริงเปล่าเนาะ อ่า ฝนตกด้วยออกมาแล้วฝนก็ตก ถึงฝนตกเราก็ต้องไปใช่ไหม
ใช่
อ้าว ถ่ายไปข้างหน้าเลยให้ เอฟ ซี ดูฝนตก นี่ถึงแยกที่พ่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว อ่า ถึงแยกบ้านนาดอกไม้แล้ว มุ่งหน้าสู่ อ๋อ มีรถมาตามมาด้วย โอ้โห ทำไมฝนดีจังเลยเนี่ย ฝนตกอันใส่คนดำนาแหละลูกเอ้ยเนี่ยโอ้ วันนี้ถ้า ถ้าป้าแตนไม่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่สงสัยต้องได้กินมาม่าแล้วเนาะเติ้ลเนาะ ร้านใกล้ๆเนาะ
อืม
ใช่ไหม
มา
ร้านพี่ปุ๊นะ แม่น้องมิวนะเขาขายมาม่าอยู่แต่ก่อน ก็กินมาม่าก็แล้วกัน ชอบใช่ไหมเติ้ลนะ
มักอยู่
อ่า ลองดูว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวหรือจะได้กินมาม่า คุณอ่ะ โอ้ย มาแล้ว อ่า เขาเรียกว่านี่แหละทางไปทำบุญนั้นไปยาก ทางไปทำบุญนั้นไปยาก ทางไปนรกน่ะจะไปง่าย <laughs> พอพอเราจะหันหน้าไปนะ เราจะหันหน้าไปทำบุญสักหน่อย ฝนตกเลย รถคนมาดำนาหรอวะนี่ ดูซิว่าไปถึงปู่ปริจิตรนี่ฝนจะตกไหม เดินทายซิว่าจะตกหรือเปล่า
ตก
<laughs> นะนะ ย่าทำให้หางรถมันหมุนละ จิบจับจิบจับละ โอ้โห ล้างรถพอดีเลยต้นเอ้ย แม่นปะ
แม่
ล้างรถถ้าพอดีในตัวเลยขี่ อ่า จิ้งจกตุ๊กแก ขี่เกี้ยม ที่มันจี้ใส่กระจกเราก็จะละลายหายไปหมดเลยอือหือ แทบจะไม่เห็นหนทางเลยลูกเอ้ย ตกหนักตกหนัก เต้นไม่ค่อยได้แข่งฝนแบบนี้ใช่ปะ
ฮะ
ไม่ค่อยได้ตากฝนแบบนี้เห็นปะ
ฮะ
อืม ถึงร้านคุณยายที่ขายส้มผักเสี้ยนแล้ว เออปิดร้านเสย ยายขายส้มผักเสี้ยน ไปรำบวงสรวงหรือเปล่า ถ้าไปรำบวงสรวงปู่ปริจิตรนี่โอ้ย แย่เลยแหละ โอ้โห ลูกเอ้ย ได้กี่นาทีแล้วลูก
ได้หก
โอ้โห พา เอฟ ซี มาเล่นน้ำ ฝน ย่าก็ขับเพลินเลยเลยลืมพูดเลยโอ้ยสวนกันอีกมองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลย ดูดีดูดี อืมนี่แหละเนาะ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าทางไปทำบุญเนี่ยมันไปยาก ถ้าไปนรกน่ะไปง่าย ไปร้านเหล้าร้านเบียร์น่ะไปง่าย ถ้าไปทำบุญรับพระพุทธรูปนี่ไปยาก ถ้าไม่ตั้งใจจะไปจริงๆเนี่ยไม่ได้ไปนะเนี่ย โอ้โห walk rally เลย ride rally ไม่ใช่ walk แหละนี้ ride ride รถ ride car rally ไม่ใช่ walk นี่เป็น ride rally ไปเลยโอ้สีแจ้งแจ้งแน่แล้ว <laughs> แต่เบิ่งว่าไปหอดวังปู่ปาริจิตมันสิเศร้าตกบ่ฝน เออ มันมันลัดทางย่ามันไม่อยากให้ย่าไปทำบุญ แต่โอ้ยลัดไม่อยู่หรอกย่าก็ขับรถไปจนได้เนี่ยเออเด้อ ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว เอ้ยโย อันนี้โรงเรียนห้วยน้ำเที่ยงนะนี่ลูก โอ้มาหนักอีกแล้วท่านเอ้ย มันจะตลอดเส้นทางหรือเปล่าเนี่ย อาสาธุสาธุ โอ้โห ดูบัวตรงนี้สิ
อ้าว
อ้าวมาถึงบัวนี่ <laughs> น้องบัวฝนเลิกตกเออเป็นแบบนี้ก็เป็นป่าแจ่งจางปาง อ่ะ เสย อันน่ะ เออแบบนี้ก็มีด้วยบอเติ้ล มันเอาน้องบัวแบ่งเขตไป อืมคนมาดำนา อืมรถไถสีส้มใครเนาะ อืม ดูพระมาแล้วนี่ไงพระ นี่ไงพระลูก นี่ไงพระดู เดี๋ยวย่าถอยหลังก่อน
โอ้ยหนาว
อืม ไปลง พอเฟ